เรารอติดตามนะคะ อันนี้เราไม่มีหลังบ้านหลังไมค์กับใคร เรารอติดตามดูนะคะว่าเดือนหน้านะคะ หนึ่ง เดือนหน้าจะมีความเคลื่อนไหวไหม เด้อ สอง จะมีการมาปิดบริษัท จะมีการมาปิดบริษัทแห่งที่สองจริงหรือไม่ ถ้าเบิ่งเด้อเนาะ ว่าที่นี่มีข่าวเพิ่มเติมมาว่า พลเมืองดีเขาจะยื่นแปลงที่สามเข้าไปในคราวเดียวด้วย อันนี้รอติดตามเดือนหน้านะคะ เปอร์เซ็นต์ไม่รอด คือถอนไวแต่เบียร์ ระวังหำหายเด้อช่างตั้ม ก็ยังว่าอยู่หั่นเด้ เขาเอาหำเป็นประกันมาทำไม พอพอลลี่พูด อันคนรักป่าก็ไม่คอมเมนต์ <coughs> เหมือนคิด เหมือนคิด คุณคำดี มัน เจ้าหน้าที่ในจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้ ข้าราชการก็โดนย้ายฐานปล่อยที่อนุรักษ์ปลูกทุเรียน ฮะ เจ้าหน้าที่ก็บ่รอดจ้ะ มันต้องมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คันตรวจพบการกระทำผิดหรือว่าเอื้อประโยชน์ เอื้อประโยชน์ให้กับอันใครแบบนี้นะ อู้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สีส้มมาเลย <laughs> เพื่อเขาได้ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะ 250 บ่นี่นะ 250 เงินสกุลใดอันนี้ สีส้มมาจังซี่ ขอบพระคุณมากค่ะพี่นิโนเบ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่รอด ถ้ามันรอดเรื่องนี้ ถึงอธิบดีป่าไม้แน่นอน มาดูกัน ว่าซั่นเด้ <coughs> มาดูกันค่ะทุกคน ว่าซั่น ค่ะ พี่นาเนียสวัสดีนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์ พี่เบียร์โซบอก ข่อยก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะ หนูก็เชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นว่ามันไม่รอดแน่นอนนะคะ เรื่องนี้น่ะ ถ้าสมมติไม่มีการสั่งตั้งแต่ชั้นอัยการตัวนี้ใช่ไหม ทางคนรักป่าก็บอกว่าเจอผมแน่นะคะ เขาบอกว่าถ้าไม่สั่งเจอผม เพิ่นว่าจั่งซี้ใด แล้วก็รอติดตามว่าจะมีการสั่งหรือไม่สั่ง มันความผิดชัดเจนขนาดนี้แล้ว ถ้าไม่สั่ง มันก็เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าไม่สั่งนะ มันเป็นอะไรที่มันผิด มันผิดวิสัย ผิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันข้อกฎหมายมันมาแบบนี้แล้วคุณเอาอะไรมาไม่สั่ง ค่ะ จ่ายค่าห้องให้เดี๋ยวเขาแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะพี่นิด แอลลี่เปลี่ยนบรรยากาศที่ค่ะ พี่แอนเพิ่งมาบอกเขาซีมกันนั่น ช่วงต้นชั่วโมงน่ะ เขากระซิบกันข่าวดีนะ ข่าวดี ค่ะ คดีใหญ่ยิ่งกลิ่นตุมาก ใช่ไหม คดีใหญ่ยิ่งกลิ่นตุมาก ตกไปทั่ว ไปทั่วโลก เรากำลังจ้องกลิ่นเหม็นตุอยู่ <coughs> ข่าวดีว่า ว่าซั่นเด้ มาตำหลังจั่งซี้ล่ะ ข่าวดีว่า พลเมืองดี พลเมืองดี จะเอาแปลงที่ 3 กับแปลงที่ 2 ก็ตบกันในเทื่อเดียวเดือนหน้านี่ ว่าซั่นเด้ ตอนแรกนะจะมีการมาปิดกิจการว่าที่แปลงที่ 2 ใช่ไหม ทีนี้แปลงที่ 3 ก็สิเอาพร้อมเดียวเลย ให้ทางชุดปฏิบัติการมาแบบว่าไม่ต้องเสียเที่ยว มาทีเดียว เอาให้จบไปเลยจ้ะ ทั้งแปลง 2 แปลง 3 เขาว่าจั่งใด เราก็รอดูเนาะ เรารอดูนะคะ รอดูว่ามันจะจริงหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่า จัดไปโลด เขามา ปากดีคัก เขาบอกว่าเขาจะรอดไง เขาบอกว่าเขาจะรอด เขารู้จักกับ อยก. รู้จัก อยก. รู้จัก ตลก. อลก. ก็เลยมีการถามไปนะคะ ว่าเขาบอกว่าเขาสนิทกับอัยการ ทีนี้น่ะ ก็มีคนละปากก็บอกว่าผมก็สนิทกับผู้พิพากษา <laughs> พี่ชาละวันก็บอกว่าสนิทกับนายก <laughs> มีแต่คนรู้จักเจ้าใหญ่ในตู้บัดนี้ นะ คำว่ารอดบ่มีเด้อจ้า เล่นอยู่กับไผอยู่คะ เจ้าฮู้จักนายกบ่ได้ ข้อยบ่จัก ข้อยฮู้จักแต่หัวหน้าสินเชื่อ ธ.ก.ส. ค่ะพี่อุ้ย ฮู้จักคือข้อยบ่ <laughs> ข้อยฮู้จักหัวหน้าสินเชื่อ ธ.ก.ส. จ้า ค่ะ <laughs> พี่อยากให้นักข่าวเข้าไปแจ๊ะๆ ออกสื่อให้ทั่วโลก น่าจะมีการจัดมาอยู่นะคะพี่อลัน น่าจะมีการจัดมาอยู่นะ เออ เพราะว่าอันพลเมืองดีเนี่ย เขาก็อยากให้มันเป็นข่าวที่แบบว่า เขาเรียกว่า เพื่อจะเป็น เขาเรียกว่า บทเรียนหรือว่าเป็นการเรียนรู้ของสังคมว่าเนี่ยการกระทำแบบเนี้ยมันผิดนะ มันผิดกฎหมาย มันผิด พ.ร.บ. ป่าไม้อะไรแบบเนี้ย น่าจะมีการเชิญสื่อหลักสื่อใหญ่อยู่นะ ใช่ค่ะ คุณณภัทรพันธ์เนาะ ขยี้ว่าคนดีศรีกกอกจ้ะ คนดี คนดีก็เจอคดีคือกันเด้อ <coughs> ข้าราชการเนื้อดีเขาก็อยากทำผลงานรวมยอดเลยค่ะ แม่น เขาก็ เจ้าฮู้จักแน่ ก็ลูมเข้าลูมออกอยู่
โถ
ฮู้จักแต่นายกจอบกับเสียม ข้อยฮู้จักแต่ว่าเพิ่น เอายาวไปเลยนี่ เอา
วันนี้